สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับก็มีสมาชิกในแฟนเพจของสถาบัน Yellow การบัญชี เข้ามาถามเกี่ยวกับมาตรฐานการบัญชี ที่กำลังจะปรับเปลี่ยนใหม่นะฮะก็คือเขาไม่ได้ติดตามมาตรฐานการบัญชีอย่างกระชั้นชิดก็เลยต้องการมาอัปเดตข้อมูลว่าตกลงแล้วมาตรฐานการบัญชีเนี่ยมันมีชุดเล็กชุดกลางที่บอกว่าจะเกิดขึ้นมาตรงกลางระหว่างชุดเล็กกับชุดใหญ่ไหมแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างที่เขาจะต้องปรับตัวให้มันทันกับวิชาชีพของเขาก็เลยมาถามที่เรานะฮะเราก็จะตอบให้ฟัง
ค่ะ
โดย เราจะต้องเท้าความก่อนเลยไหมตั้งแต่อดีตเลยตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลยนะฮะตั้งแต่อดีตเลยเนี่ยก็คือ อดีตอะ อดีตนั้นคุณอาจจะยังไม่เกิดเลยนะฮะมาตรฐานการบัญชีสมัยก่อนที่ผมเด็กๆเนี่ยก็มีการใช้มาตรฐาน การบัญชี แบบเดียวเลยก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นกิจการแบบใดก็ตามถ้าเกิดคุณจะทำบัญชีคุณต้องทำตามมาตรฐานการบัญชี
ค่ะ อือหือ
อาจจะเป็นฉบับที่หนึ่งฉบับสอง สาม สี่ ห้าอะไรก็ว่าไปแต่คือ
อืม
ใช้เหมือนกันเลย
ค่ะเหมือนกันหมด
เออซึ่งการใช้เหมือนกันหมดมันดูไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงไหม เพราะว่ากิจการบางกิจการเล็กกิจการบางกิจการใหญ่มีความซับซ้อนมีความซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ย
อือหือต้องใช้เหมือนกันหมดเลย
เออมันต้องใช้เหมือนกันหมด
ซึ่งซึ่งบางทีไอ้กิจการขนาดเล็กเนี่ยอาจจะทำยุ่งยากเกินไปใช่ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยนะ พอมาถึงปีห้าสี่ ปีห้าสี่เนี่ยจนถึงปีห้าเก้าเนี่ย
อือหือ
คือมันเริ่มเปลี่ยนแปลงตอนปีห้าสี่ใช่ไหมปีห้าสี่ก็มีการปรับปรุงมาตรฐานการบัญชีให้มันเป็นไปในระดับสากล
ค่ะ
ให้ผู้ใช้งบการเงินเนี่ยได้ประโยชน์กับการอ่านงบการเงินโดยเฉพาะต่างชาติที่มาดูเนี่ยก็จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่ามาตรฐานการบัญชีมันเหมือนเหมือนกัน
อือหือ ค่ะก็ปรับ ค่ะ
เราก็เลยมีการปรับให้เหมือนกับสากลเขาซะ
ค่ะมีการปรับให้มันสอดคล้องกันมากขึ้น
ได้ไหม อ่าดังนั้นในปีห้าสี่ก็เลยมีการปรับมาตรฐานการบัญชีขนาดใหญ่เลยการปรับมาตรฐานการบัญชีขนาดใหญ่เนี่ยก็เลยทำให้เกิดมาตรฐานการบัญชีชุดเล็กชุดใหญ่ขึ้นมาเราเรียกว่า
ค่ะ
PAE PAE คืออะไร
PAE ก็คือกิจการที่มีส่วนได้เสียสาธารณะนะคะ
อ่าเป็น
แล้วส่วนได้เสียสาธารณะคืออะไรคะอาจารย์
ก็เป็นกิจการที่เป็นบริษัทมหาชนก็คือหาขายหุ้นให้กับคนจำนวนมากหรือเป็นบริษัทที่มันมีผลกระทบกับคนจำนวนมากที่เป็นเรื่องเงินเงินทองทองเช่น
ค่ะ อือหือ ค่ะสถาบันการเงินธนาคารประกันชีวิตประกันภัย
เออ
บริษัทมหาชนทั้งหลาย
เออหรือเป็นบริษัทที่
ค่ะ
ออกตราสารให้กับประชาชนซื้ออะไรพวกนี้ซึ่งการที่บริษัทพวกนี้
อือหือ
จะทำบัญชีก็ควรจะต้องจัดทำบัญชีแบบเข้มงวด
อือหือให้โปร่งใส
ให้โปร่งใสอ่าประมาณนี้นะ
ให้ ค่ะ
ก็เลยให้กิจการที่เป็น PAE เนี่ยก็คือกิจการที่มีส่วนได้เสียสาธารณะเนี่ยจะทำบัญชีชุดใหญ่เลยซึ่งชุดใหญ่ก็มีประมาณสักสามสิบเจ็ด ฉบับประมาณนี้นะผมใช้คำว่าประมาณแล้วกันในตอนนั้นน่ะ
อือหือ ค่ะ
ก็ประมาณสามสิบเจ็ดฉบับ
อือหือ
แล้วก็ มี
เอ็น PAE
เอ็น PAE เราเรียกว่าชุดเล็ก
ค่ะ เอ็น PAE ก็คือกิจการที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียฐานะก็คือไม่ใช่ PAE นั่นเอง
อ่าที่มันไม่ใช่ PAE ก็เป็นเอ็น PAE ก็คือส่วนที่เหลือ
ก็คือส่วนที่เหลือ ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีผลกระทบกับคนในมุมกว้าง
อือหือ
อ่าก็ให้ใช้ชุดเล็กโดยชุดเล็กเนี่ยเขาให้ใช้มาตรฐานการบัญชีเหมือนกันแต่เป็นชุดเล็กนะเขาเรียกเขาเรียกเป็นบทมีอยู่เท่ากับยี่สิบสองบท
ค่ะ อืม แบ่งกันชัดเจนเลยนะคะว่าถ้าเกิดชุดใหญ่เรียกฉบับ ถ้าเป็นชุดเล็กเนี่ยเรียกเป็นบท
อ่าใช่
จะได้แบ่งแยกชัดเจน
อ่าก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ดูว่าเราเป็นกิจการประเภทไหนแต่คราวนี้ปัญหาของการใช้มาตรฐานในช่วงปีห้าสี่ถึงปีห้าเก้ามันก็มีผลลัพธ์ออกมาเช่นกิจการขนาดใหญ่ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกกิจการเนี้ยไอ้กิจการที่เป็นชุดเล็กเนี่ย เอ็น PAE เนี่ย
อือหือ
ก็คือใน เอ็น PAE เนี่ยมันมีทั้งกิจการขนาดเล็กกลางใหญ่
ค่ะ
มันแค่เพียงไม่เข้าเงื่อนไขเป็น PAE มันก็มาเป็น เอ็น PAE หมดแล้วซึ่งบางกิจการมันมีความซับซ้อนทางด้านธุรกรรมทางการเงินต่างๆนะ
ค่ะ
อาจจะมีการควบรวมกิจการอาจจะมีการซื้อหุ้นกันระหว่างกันอาจจะมี
มีการให้หุ้นพนักงาน
อ่าเรื่องพวกนี้มันมีความซับซ้อนหรือมันอาจจะมีความซับซ้อนเรื่องทุนจดทะเบียนที่มากกับที่น้อยมันต่างกันแต่มันใช้มาตรฐานบัญชีเหมือนกัน
อ่าทุน ค่ะ
รายได้ที่มันเยอะกับต่ำต่างกันอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ สินทรัพย์ที่มันมากมันน้อยที่ต่างกัน
เออเขาก็เลยมองว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอาจจะไม่สอดคล้องกับการออกงบการเงินให้บุคคลภายนอกอ่าน
ค่ะ อืมมันไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่
เออมันไม่เหมาะสม
ค่ะ
ก็ได้มีการพูดกันมานานแล้วว่าจะอาจจะมีชุดกลางมาอยู่ตรงกลางเนี้ย
อืมอืม
มาอยู่ตรงกลางเนี้ยเป็นชุดกลางขึ้นมา
อืม
สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีชุดกลางนะฮะก็มีแค่เพียงชุดใหญ่กับชุดเล็กเหมือนเดิมนะฮะดังนั้นในปีหกสิบจะเป็นอย่างไรปีหกสิบ
อือหือ ปีหน้า
ก็คือปีหน้าเป็นต้นไปนะฮะ
ค่ะ
ในปีหกสิบเนี่ย PAE ยังมีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย
ใช่ฮะส่วน เอ็น PAE เนี่ยที่เป็นชุดเล็กเนี่ยนะฮะเขายกเลิกยกเลิกไม่ใช้ชื่อนี้
ชุดเล็ก อือหือ
ก็ไม่ใช้ชื่อนี้เลย
ค่ะ
แต่มันก็คือกลุ่มของกิจการอยู่ในกลุ่มนี้นะแต่ว่าไม่ใช้ชื่อนี้
อืม ใช้ชื่ออะไรคะอาจารย์
ไปใช้ชื่อว่า TFRS for SME ก็คือมันเป็นการไปแปลมาตรฐานที่เป็น SME ของสากลมา
ค่ะ
มันมีการทับความอย่างนี้ฮะมันมาจากตรงนี้ I F R S for SME มันก็มาจากอะไรตัวย่ออะไรเนี่ย
I Inter
International
ค่ะ
Financial
ค่ะ
Reporting Standard อ๋อ
ค่ะ
SME SME ก็ คือ
for for
เอ่อ for SME SME ก็คือ Small and Medium
small ค่ะ
Enterprise นะฮะธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเอามาตรฐานบัญชีของสากลมาที่เป็น SME เนี่ยเอามาแปลแล้วก็เลยใช้ชื่อนี้เลย T ก็คือ
อืม
Thailand
Thailand อ๋อเปลี่ยนจากอินเตอร์เป็น
เปลี่ยน
Thailand เนี่ยนะคะ
อ่าเปลี่ยนจากเนี้ย Inter เนี่ย เป็นตัว T ซะเป็น Thailand ให้เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
SME ของไทยก็คือมันเปลี่ยนชื่อ มาเป็นแบบนี้
อือหือ
นะฮะ ก็ SME ตรงนี้นี่เราต้องรู้นะมันเป็น SME ของทางมาตรฐานการบัญชีนะฮะไม่ใช่
อ่ะ
SME ของประมวลรัษฎากรนะ
ค่ะ
คือประมวลรัษฎากรนี่มีทุนจดทะเบียนไม่เกินเท่าไหร่นะ ห้าล้าน
ของประมวล
เออ
ค่ะทุนจดทะเบียนไม่เกินห้าล้านรายได้ไม่เกินสามสิบล้าน
เออสินทรัพย์รวม และ
ไม่เกินสองร้อยล้านที่ไม่รวมที่ดินจ้างแรงงานไม่เกินสองร้อยคน
เออเออ อ่า โอเคพวกนี้คือในทางประมวลไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้คือในทางสรรพากรอ่าอันนั้นอันนั้นทางสรรพากรอันนี้ทางมาตรฐานการบัญชีมาตรฐานการบัญชีก็คือมันเปลี่ยนมาจากอันนี้แหละแปลจากอันนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอะไรอีกคะเปลี่ยนแค่ชื่อหรือเปล่าคะอาจารย์
เออไม่เปลี่ยนแค่ชื่อฮะไอ้มาตรฐานชุดนี้เนี่ยสำหรับกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะเนี่ยนะ ใช้ใช้ชื่อนี้เลยใช่ปะ
อือฮึ
มันมีด้วยกัน มาตรฐานการบัญชีนะ สามสิบห้าบท
อืม อันนี้มีสามสิบเจ็ดฉบับนี่มีสามสิบห้าบทจากเดิมที่มียี่สิบสองบท
อ่าใช่ก็เปลี่ยนเป็นสามสิบห้าบท แล้วเขาก็มองว่า มันให้แบ่งออกอีกไอเนี่ย TFRS for SME เนี่ยให้แบ่งออกอีกว่าเป็นกิจการที่มีความซับซ้อน
อือหือ
กับไม่ซับซ้อน
อืม
แบ่งออกมาอีก ก็คือกิจการที่มีความซับซ้อนเนี่ยนะก็ให้ใช้สามสิบห้าบท ก็คือใช้สามสิบห้าบทตามนี้แหละ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดไม่ซับซ้อนเนี่ยให้เอาสามสิบห้าบทเนี่ยไปลบออกประมาณสักสิบห้าบท
อื
มันจะเหลือประมาณยี่สิบบทอันนี้คร่าวๆประมาณนี้
ม
ก็คือไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่า
ผ่อนผันให้
ให้ ยกเว้น
อือฮะ
ยกเว้นไม่ต้องใช้ สิบห้าบท
ค่ะค่ะ
แต่คุณต้องใช้สามสิบห้าบทเหมือนกันนะ
อือหือ
แต่แค่เพียงยกเว้นให้คุณเท่านั้นเองไอ้สิบห้าบทเนี้ย
อืมคุณไม่ต้องใช้เต็มสามสิบห้าอย่างนั้น
คุณก็ อ่าแต่ถ้าเกิดมันเป็น SME ที่มีความซับซ้อนให้ใช้สามสิบห้าบทเต็มเลย
อืมถ้าเข้าถ้าอย่างนี้ถ้าไม่เข้าตัวชุดใหญ่เนี่ยก็คือเป็นค่อนข้างที่ซับซ้อนนี่คือเกือบจะใหญ่แล้วล่ะแต่มันยังไม่ใหญ่ให้ใช้แบบนี้นะ
เออ เออ ใช่
แต่ไอ้พวกเล็กๆที่ไม่มีความซับซ้อนคือไม่มีอะไรไม่ไม่ได้ไปยุ่งกับใครเลยส่วนใหญ่เป็นกิจการที่เปลี่ยนมาจากเจ้าของคนเดียวมาเป็นบริษัทเป็นห้างหุ้นส่วนที่ใช้แบบนี้
เออ เออ ใช่ ก็ใช้น้อยลง
ค่ะ
คราวนี้ จะตีความยังไงฮะระหว่างซับซ้อนกับไม่ซับซ้อนคุณช่วยอธิบายคำว่าซับซ้อนหน่อยมันเป็นยังไงคำว่าซับซ้อนเนี่ย
ซับซ้อนเนี่ยก็น่าจะไปเกี่ยวข้องกับอันนี้แน่เลย
เออ
นะคะเดาเอาแล้วก็น่าจะเกี่ยวกับการที่เขาจะต้องไปถือหุ้น
อ่ะ เป็นการซื้อหุ้น
อืม
เป็นการซื้อหุ้นระหว่างกันเช่นคุณอาจจะเป็น เอ็น PAE เนี่ยแหละ
อืม
แล้วคุณไปซื้อหุ้น ในกิจการที่เป็นแบบ PAE
อืม
อย่างเงี้ยคุณไปซื้อหุ้นพี
ค่ะ
อี หรือ PAE มาซื้อหุ้นคุณ
ซื้อเท่าไหร่คะอาจารย์
ก็ซื้อในสัดส่วนก็อาจจะเป็นบริษัทร่วมหรือบริษัทย่อยก็ได้
อืมอาจจะเป็นบริษัทย่อยหรือบริษัทร่วมก็ได้
เออใช่ประมาณนี้นะให้ให้ให้รู้แล้วกันว่าไอ้คำว่าซับซ้อนคือไปซื้อหุ้นระหว่างกัน
ซื้อหุ้นระหว่างกันในฐานะที่เป็นบริษัทร่วมกับบริษัทย่อยนะคะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไปซื้อหุ้นแค่หุ้นสองหุ้น
เออเออไปซื้อ เออใช่มัน
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
มันมันต้องเข้าตามเกณฑ์ของเขาด้วยนะอันนี้เราก็พูดให้ฟังแล้วกันว่ามันเป็นการซื้อหุ้นระหว่างกันนะบริษัทกับบริษัทเนี่ย
ค่ะ อืมอือหือ ค่ะ
มันก็เลยไปเข้าเรื่องซับซ้อนซะ
มีอีกไหมคะเนี่ย
ถือเป็นเอส เอ็ม อีที่ซับซ้อน ก็ อะไรมีอีก
มีแค่ว่าซื้อหุ้นระหว่างกันกับชุดใหญ่ กับที่เป็นไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ
แล้วก็ยังมีอีกนะคะก็คือชุดเล็กกับเล็กนี่แหละซื้อด้วยกัน
เออเล็กกับเล็กก็ได้ก็คือก็คือพูดว่าเป็นการไปซื้อหุ้นระหว่างกันน่ะ
เล็กกับเล็ก อือหือ
จะไปซื้อกันเล็กกับเล็กหรือเล็กกับใหญ่ใหญ่กับเล็กอะไรเงี้ยมันไปเข้าสู่ concept ของคำว่าซับซ้อนคุณก็เลยต้องใช้สามสิบห้าบทเต็ม
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นไม่ซับซ้อน
ถ้าไม่ใช่ก็เป็นไม่ซับซ้อนประมาณยี่สิบ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้นะฮะสรุปแล้วก็คือในปีหกสิบ ก็จะมี PAE กับ เอช เอ็ม อี
อือหือ
เอช เอ็ม อี ใช้สามสิบห้าถ้าไม่ซับซ้อนใช้ยี่สิบประมาณนี้
เท่ากับว่าเราจะต้องเตรียมตัวกันอีกครั้งหนึ่งละสำหรับปี หกสิบ ที่จะมีการปรับเปลี่ยนมาตรฐานการบัญชีชุดนี้ออกมาใช้เนี่ย
ใช่ใช่ต้องมีการเตรียมตัว
เตรียมตัว
แม้ว่าเราจะไม่ใช่ PAE
อือหือ
ส่วนมากเราเน้นไปที่พวกกลุ่ม เอช เอ็ม อี นะที่เราสอนสอนเนี่ยเราเอากลุ่มนี้แต่กลุ่มนี้ต้องปรับตัวด้วยคุณอยากจะรู้ไหมว่ามันจะต้องปรับตัวอะไรบ้าง
ค่ะ อยากรู้ค่ะได้ยินข่าวมาว่ามีการต้องทำงบกระแสเงินสดนี่จริงไหมคะอาจารย์
ใช่ต้องทำงบกระแสเงินสดด้วย
เมื่อก่อน ไม่เคยทำเลยนะคะเนี่ย
เออ ก็ มีอะไรบ้างที่คุณจะต้องปรับตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่อยากจะรู้
ต้องปรับตัวที่ที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
ให้ให้ช่วยยกตัวอย่างมาหน่อย
อ่าเช่นงบกระแสเงินสดเนี่ย ในกรณีที่คุณเคยเป็นชุดเล็กเนี่ยคุณไม่ต้องทำงบกระแสเงินสดแต่พอมาเป็น เอช เอ็ม อี คุณต้องทำงบกระแสเงินสดแล้วนะ
อืมไม่ว่าจะเป็นซับซ้อนไม่ซับซ้อนเนี่ยต้องทำงบกระแสเงินสดเลย
เออไม่ไม่สนใจเลยไม่สนใจเลยอันนี้สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ใหม่อย่างนั้นนักบัญชีก็ต้องไปรู้แล้วว่างบกระแสเงินสดทำไงไม่ใช่ไปดูงบ
ค่ะ
เม็ดกระแสเงินสดนะไปดูงบกระแสเงินสดว่าหลักการ
ไม่ได้ กระแสเงินสดทางด้านบัญชีนะคะไม่ใช่ไม่ใช่
เออต้องไปดูมาตรฐานการบัญชี
ไม่ใช่เม็ดเงิน
เออไม่ใช่เป็นเงิน
ค่ะ
หรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องมือทางการเงิน ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงที่เราต้องปรับตัวอีก
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ย เอ็น PAE เนี่ยเขาก็จะมี เงินลงทุนเพื่อค้าเพื่อขายตราสารหนี้ที่จะถือจนครบกำหนดแล้วก็มีการวัดมูลค่าตอนสิ้นปีแตกต่างกันใช่ไหมเพื่อค้าปรับเข้างบกำไรขาดทุนเพื่อขายปรับเข้าส่วนของผู้ถือหุ้น ตราสารหนี้ที่จนครบกำหนดให้ใช้ราคาทุนตัดจ่ายใช่ไหม คราวนี้พอมาเป็น for เอช เอ็ม อี แล้วเนี่ยเขาแยกอย่างนี้เลยฮะเขาบอกว่าถ้าเป็นตราสารหนี้ให้ใช้ราคาทุนตัดจ่ายเลย
อืม
ถ้าเป็นตราสารทุนให้ปรับเข้างบกำไรขาดทุนเลยผลต่างนั้นนะปรับราคาปรับราคายุติธรรมและผลต่างของราคายุติธรรมเนี่ย
เข้างบกำไรขาดทุน
เข้างบกำไรขาดทุนเลยจะไม่มีเงินลงทุนจะไม่มีตราสารหนี้ที่จะถือจนครบกำหนดแล้ว จะไม่มีเงินลงทุนเผื่อขายแล้วคือเขาแยกแค่เพียงเป็นตราสารหนี้กับตราสารทุนเท่านั้น
อ๋อไม่มีเพื่อค้าเผื่อขายแล้ว
ไม่มีแล้ว
อ๋อเป็น
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะ
ค่ะเมื่อไม่มีแล้วก็เท่ากับว่าไอ้ที่ไปปรับเข้าส่วนผู้ถือหุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มี
ก็ไม่มีแล้วก็ก็เปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ
หรือเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เพื่อการ กรณีเป็นชุดเล็กเนี่ยเดิมเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนต้องใช้ราคาทุนและคิดค่าเสื่อมราคาแล้วก็อาจจะคิดด้อยค่าด้วยถ้ามันมีการด้อยค่าใช่ไหม
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมันเป็น for SME เนี่ยเขาบอกว่ากำหนดให้ใช้ราคาทุน ได้เหมือนเดิมหรือจะใช้ราคายุติธรรมก็ได้ถ้าใช้ราคายุติธรรมก็ต้องมีการไปจ้างผู้เชี่ยวชาญอิสระมาตีราคาว่ามันราคาเท่าไหร่
อ๋อเพิ่มราคายุติธรรมมาให้เลือก
เออมาให้เลือกซึ่งจะต้องมีต้นทุนในการไปจ้างผู้เชี่ยวชาญมาตีราคา
อืมอย่างนี้ก็เราก็ใช้เหมือนเหมือนเดิมก็ได้
ก็ได้อะ
ค่ะ
ก็เลือกไหนก็เลือก
อันนั้นตลอด
เออ
ค่ะ
หรือที่ดินอาคารและอุปกรณ์ก็คือสินทรัพย์ถาวรแต่ก่อนเนี่ย ชุดเล็กเนี่ย เขาให้ใช้ราคาทุนเพียงอย่างเดียวก็คือใช้ราคาทุนก็คือคิด
แล้วก็ใช้ราคาทุนมาคิดค่าเสื่อมราคาค่ะ
ค่าเสื่อมราคาไปเรื่อยๆเออ พอมาเป็น เอส เอ็ม อี เขาบอกว่าไงมาฮะเขาบอกว่ากำหนดให้วัดมูลค่าได้สองวิธีคือราคาทุนหรือราคาที่ตีใหม่
อืมก็เพิ่มมาก็คือการตีใหม่
อ่าใช่
ค่ะ
เป็นเรื่องของอะไรอีกนะการรับรู้รายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์
อืมธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์
ปกติธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยรับรู้รายได้จากเมื่อโอน หรือ ตามส่วนของงานที่ทำเสร็จหรือ
สาม
ค่างวดถูกไหมมีสามวิธีใช่ไหมสามวิธีตอนนี้เนี่ยเขาให้รับรู้ธุรกิจขายอสังหาริมทรัพย์นะให้รู้โดยต้องเข้า
สามวิธีค่ะ
concept ของคำว่าขายสินค้า
อืมใช้คำว่าขายเลยไอ้ห้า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 
ที่ เออ ไอ้ห้าข้อเนี่ยที่ต้องบอกว่าโอนความเสี่ยงและผลตอบแทนไปให้กับผู้ซื้อแล้วไม่เกี่ยวข้องการบริหารสินค้าแล้ว
อ่าอ่า ทราบต้นทุน
ทราบผลเอ่อทราบต้นทุนได้อย่างน่าเชื่อถือคาดว่าจะได้ประโยชน์เชิงเศรษฐกิจในอนาคต
อืม ค่ะ
อะไรพวกเนี้ย
ค่ะห้าข้อห้าข้อ
ห้าข้ออันนี้ผมพูดไม่ถึงห้านะ
สี่
สี่อีกข้อจะไม่ได้ละประมาณนี้นะเขาก็บอกว่าให้ให้ใช้อย่างนั้นหรือต้นทุนการกู้ยืมแต่ก่อนที่มันเป็นตรงเนี้ยเนี่ยไอ้ชุดเล็กเนี่ยต้นทุนการกู้ยืมเนี่ยเขาให้เอาต้นทุนการกู้ยืมมาถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์
แล้วก็คิดค่าเสื่อมราคาอย่างนั้นเหรอคะ
ใช่
ค่ะ
พอมาเป็น เอช อี เขาบอกกำหนดให้รับรู้ต้นทุนการกู้ยืมเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดที่เกิดในงวดนั้น แต่เขายังบอกว่าอยู่ว่าทั้งนี้คณะกรรมการกำลังอยู่ในระหว่างการทบทวนอยู่ก็ยังไม่นิ่งเรื่องต้นทุนการกู้ยืมยังไม่นิ่ง
อ๋อ ค่ะค่ะ
หรือเป็นเรื่องของการ คิดด้อยค่า คิดด้อยค่าสินทรัพย์ มาตรฐานชุดเล็กบอกว่ามีข้อกำหนดให้พิจารณาการด้อยค่านะ แต่พอมาเป็น เอช อี เขาบอกว่ากำหนดให้ทดสอบการด้อยค่าของสินทรัพย์เมื่อมีข้อบ่งชี้ว่าสินทรัพย์นั้นเกิดการด้อยค่าไม่ว่าชั่วคราวหรือถาวร
อืมต้องทำด้อยค่าละ
อ่าเขาก็มีการมา หรือภาษีเงินได้รอตัดเนี่ย ในอดีตเนี่ยก็ให้ใช้แบบว่าวิธีภาษีเงินได้ค้างจ่ายหรือวิธีภาษีเงินได้รอตัดบัญชี
อืม
พอมาถึง เอช เอ็ม อี เนี่ยเขาบอกกำหนดให้ใช้วิธี รอตัดบัญชีเพียงอย่างเดียว
อ๋อใช้เหมือนชุดใหญ่เลย
เออได้เหมือนทุกอย่างเลยอันนี้คือคร่าวๆนะจริงๆแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ผมพูดมาเฉพาะที่แบบเราเจอกันบ่อยๆ
ค่ะเท่ากับว่าตอนนี้มันยังไม่นิ่ง
ก็ยังไม่นิ่ง
SME เนี่ยคือยังไม่นิ่ง
ยังไม่สุทธิ
ยังไม่สุทธิ
ก็มีบางยังมีเล็กน้อยอ่ะที่ยังยัง
อืมอา
ยังไม่ได้ข้อสรุป
อาจารย์คะ สอบถามนะคะว่าอาจารย์คิดว่านี่น่าจะผ่านการแก้ไขไปแล้วสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้วคะที่สมบูรณ์แล้ว
แปดสิบเก้าสิบแล้วนะผมว่า
อืมแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะเหลืออีกบางส่วนนี่
ใช่งั้นงั้นเขาไม่ออกวารสารนี้มาเพื่อให้รู้หรอก
อือหืออือหือ
เพราะว่ามันมีการพูดกันมานานแล้วอันนี้ก็เกือบเกือบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะก็เราก็ต้องปรับตัวเองอ่ะ
อืม
เขาต้องเรียนรู้ใหม่กันเพิ่มเติมขึ้นมาอีก
ค่ะที่เรามาพูดกันในวันนี้ก็คือว่าให้นักบัญชีที่เป็น
อืม
เอ่อที่จะเตรียมตัวเนี่ยนะคะสำหรับ
เป็น อ่าเป็นพวก เอส เอ็มอีเนี่ยอ่าเพราะไอ้พวก PAE มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเออไอ้พวก
เอ่อที่เป็น เหมือนเดิม
ไอ้พวก เอส เอ็ม อี กิจการขนาดเล็กเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเราเป็นซับซ้อนไม่ซับซ้อนใช่ไหมถ้าซับซ้อนใช้สามสิบห้าถ้าไม่ซับซ้อนใช้ประมาณยี่สิบ
ค่ะต้อง ค่ะ
แล้วก็ถูกยกเว้น ถูกยกเว้นคุณมีข้อสงสัยไหมไอ้ไอ้ยกเว้นยกเว้นมาตรฐานอะไรบ้างเพราะที่พูดมาที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี้ยว่ามันเป็นเรื่องของอะไรอะไรเมื่อกี้เนี่ยที่พูดอะเรื่องด้อยค่าเรื่องต้นทุนกู้ยืมอะไรพวกเนี้ยมันจะได้รับการยกเว้นไหมคุณอยากจะรู้ไหมสิบห้า
ค่ะค่ะ อยากรู้ค่ะอาจารย์
สิบห้าที่มันยกเว้นไม่ต้องใช้อะสำหรับกิจการที่ไม่มีความซับซ้อนที่ไม่ได้มีการซื้อขายหุ้นระหว่างบริษัทด้วยกันอะ
อือหือ
มีอะไรบ้างเนี่ย
อือหือค่ะ
ก็จะมีจะมีเรื่องที่คุณไม่ค่อยได้เจอมันหรอก
ไม่ค่อยได้ไปยุ่ง
ไม่ค่อยได้ไปยุ่งเลยเดี๋ยวลองผมอ่านให้ฟังดิคุณก็จะบอกว่าเออใช่
อืม
สิบห้าเรื่องนี้นะฮะเช่นการประเมินว่าข้อตกลงประกอบด้วยสัญญาเช่าหรือไม่ อย่างเงี้ย โปรแกรมสิทธิพิเศษแก่ลูกค้า
อือหือ
งบการเงินรวมและงบการเงินเฉพาะกิจการ
อืม
เครื่องมือทางการเงินขั้นพื้นฐาน
อือหือ
ประเด็นเกี่ยวกับเครื่องมือทางการเงินอื่นเงินลงทุนในบริษัทร่วมและ
การร่วมค้า
การร่วมค้า หนี้สินและส่วนของเจ้าของผลประโยชน์ของพนักงานการจ่ายเงิน การจ่ายโดยใช้หุ้นเป็นเกณฑ์
อือหือ
การด้อยค่าของสินทรัพย์คำนวณแบบเต็มรูปแบบ ภาษีเงินได้การแปลงค่าเงินตราต่างประเทศภาวะเงินเฟ้อรุนแรงการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกันสินทรัพย์ชีวภาพ เห็นไหมแต่ละชื่อสิบห้าเรื่องนี้
อืม
เราก็มักไม่ค่อยได้เจอมันอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเป็นกิจการที่มันไม่มีความซับซ้อนไม่ไม่ค่อยเจอ ใช่ไหมเขาก็เลยได้ให้การยกเว้นพวกนี้ไปไง
อือหือ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณเป็น เอช เอ็ม อี ที่ ที่มีความซับซ้อนคุณยังต้องใช้เรื่องพวกนี้อยู่เหมือนเดิมนะ
อือหือ อืมอย่างนี้นี่ขณะที่อัดไปด้วยนี่ก็นึกแล้วนะคะลูกค้าของตัวเองนี่ซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อนเนี่ยมีกี่ราย
เออก็ต้องกลับไปดูแล้วว่าก็ใช้เขาใช้คำนี้เลยไง
อืม
ซับซ้อนกับไม่ซับซ้อนเลยคือเป็น เอช เอ็ม อี เหมือนกัน
ค่ะ
แต่เรียกว่าซับซ้อนกับไม่ซับซ้อนคำนี้
ค่ะ
เอ เอ็ม อี อย่าอย่าไปสับสนกับทางประมวลนะทางประมวลเขามีเกณฑ์ของเขาอย่างหนึ่ง
อือหือ อ่ะส่วนของเขาก็คือประมวลก็ส่วนประมวลอันนี้ทางบัญชี
ครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าหวังว่าคลิปนี้นะฮะคุณฟังเราแล้วเนี่ยก็เอาไปเตรียมตัวนะฮะ
เตรียมตัวรับมือ
เตรียมตัวรับมือก็คือทางสภาหรือทางทำนิติที่เป็นหน่วยงานใหญ่ๆเขามีการจัดอบรมอยู่แล้วในเรื่องของการอัปเดตมาตรฐานการบัญชีคุณก็ไปอบรมซะหรือถ้าเกิดคุณต้องการอบรมแบบ ชาวบ้านชาวบ้านหรือออนไลน์ก็มากับผมก็ได้นะผมก็จะทำหลักสูตรพวกนี้มาอบรมให้สำหรับคนที่ไม่ต้องการเดินทาง
ออนไลน์ ค่ะ
หรือต้องการประหยัดต้นทุนก็แล้วแต่ทางเลือกตามความเหมาะสมของเงื่อนไขของชีวิตของแต่ละคน
ค่ะ
มีอะไรไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ่าไม่มีก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ